นอกจากเรื่องของพักผ่อนนะ ปีใหม่เขาก็จะมีเรื่องของการ ให้สิ่งของกัน หรือบางครั้งมันก็เป็นของขวัญอย่างเนี้ยบริษัทต่างๆที่เขามีพิธี มีการฉลองจับสลากของขวัญกัน ว่า เราเอาของขวัญไปให้ผู้ใหญ่ที่เคารพ บางครั้งผู้ใหญ่ก็ให้ของขวัญเรา ในช่วงปีใหม่ก็เป็นที่นิยม ให้กัน แต่ของที่ให้บางทีก็ไม่เกิดประโยชน์นะ สมัยอาจารย์ยังไม่ได้บวชทำงานเนี่ย ดื่มเหล้าเหมือนกัน จะไปให้อะไรของผู้ใหญ่ก็ให้เหล้ากัน ผู้ใหญ่เจ้านายก็กินเหล้าเหมือนกัน เอาเหล้าไปให้เจ้านาย เจ้านายก็ใจดีให้เหล้าเรามา กินกันเมา กินที่ทำงานเสร็จกลับบ้านก็เมาอีก กว่าจะไปทำงานใหม่ก็กินทุกวันสุขภาพแย่กว่าเดิม ก็ด้วยความหวังดีอยากให้มีความสุขนะกินเหล้ามันเพลินนะ แต่ว่า มีผลเสีย ความสุขที่ให้กันแบบนี้มีผลเสีย ของที่จะให้ปีใหม่ ถ้าให้ดีก็คือธรรมะนะ แต่ลองเอา ธรรมะไปให้คน เพื่อนกันพวกกันบางทีเขาก็โอ้ยนี่มันเอาอะไรมาให้ ธรรมะไม่เห็นจะดีเลย ไอ้ของไม่ดีเนี่ยบางครั้งมันก็เกิดประโยชน์มากนะ ความสุข บางครั้งมันทำให้เราทุกข์มาก ติดในความสุขเนี่ย เป็นสิ่งเสพติดที่อันตรายที่สุด ทั้งความสุขกายสุขใจอะไรก็แล้วแต่ยึดติดมันไว้ สุขแบบโลกนะสุขแบบ ความเพลิดเพลินทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ติดมาแล้ว นำความทุกข์มาให้ ทุกข์มากยิ่งดีอาจารย์เคยพูดไป ทุกข์มากยิ่งดี เพื่อที่จะได้เรียนรู้ความทุกข์นั้น บางคนมีความทุกข์เต็มที่เลยแต่ว่าเขาใช้โอกาสจากความทุกข์นั้นในการทำให้พลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิต อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน อาจารย์อยากยกตัวอย่างคนคนหนึ่ง เขาชื่อกำพล ทองบุญนุ่ม นายกำพลทองบุญนุ่ม เป็นคนพิการ คนพิการเรียกว่าเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไป ขยับตัวไม่ได้ต้องนอนติดเตียง ขยับมือได้บ้าง <coughs> ขยับมือได้แล้วก็ ช่วงคอขึ้นไปบนใบหน้าเนี่ยก็ ใช้ได้พูดได้อะไรได้มีความรู้สึกแต่ว่าจากคอลงไปเนี่ยเขาบอกว่าเอาเข็มจิ้มเข้าไปตรงไหนก็ไม่รู้สึก ต้องนอนติดเตียง ตั้งแต่อายุ20กว่า ลองนึกดูเขามีความทุกข์หรือเปล่าคนนอนติดเตียง เปรียบเทียบมาเป็นเราถ้าต้องนอนติดเตียงเนี่ยขยับตัวไม่ได้เนี่ยมีความทุกข์มากเลย แต่เขาใช้โอกาสนั้นน่ะที่ว่าเป็นความทุกข์นั้นน่ะ นอนปฏิบัติธรรม นอนปฏิบัติธรรมจน ตอนหลังท่านบรรยายธรรมเป็นอาจารย์เลย อาจารย์กำพล คนฟังเยอะเลยเราไปหาฟังได้นะใน YouTube เนี่ย ถ้าเราฟังเรื่องของท่านในบางครั้งมันจะทำให้เราเกิดกำลังใจ ในการมีชีวิตในการที่จะปฏิบัติธรรม ขนาดท่านขยับตัวไม่ได้ยังปฏิบัติธรรมได้ แล้วการปฏิบัติธรรมของท่านเนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่าท่านจะบรรลุธรรมด้วย ท่านพูดด้วยความมั่นใจ ไม่มีความทุกข์เลยท่านว่า อาจจะถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่ก็ได้ ฟังแล้วให้เกิดกำลังใจ เรา ขยับตัวไปมาได้เนี่ยถือว่าดีแล้ว แล้วเรื่องของท่านเนี่ย เป็นเรื่องความทุกข์จริงแต่ว่ามันสร้างกำลังใจให้เรา เอาความทุกข์เนี่ยเป็น เครื่อง เปลี่ยนชีวิตตัวเอง สำหรับปีใหม่ก็ได้นะ อาจารย์กำพลเนี่ยตอน ก่อนที่จะเป็นอัมพาตเนี่ยท่านก็เป็น ช่วงวัยเด็กเนี่ยท่านเป็นนักกีฬาแข็งแรงรูปหล่อด้วย เรียนวิทยาลัยพละมีความรู้ทางด้าน การกีฬานี่แหละ จบออกมาก็เรียกว่ามีทั้งความรู้แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ช่วงอายุ20กว่า ท่านสอนวิชา ว่ายน้ำกระโดดน้ำ ท่านกระโดดน้ำสาธิตให้กับลูกศิษย์ดูปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ หัวเนี่ยไป กระแทกกับพื้นสระ คอหัก แต่ไม่ถึงตายแต่ว่า กระดูกไปทับเส้นประสาท ช่วงคอทำให้เป็นอัมพาตไปทั้งตัวไม่ใช่ครึ่งตัวทั้งตัว มือพอจะขยับได้เขียนหนังสือได้แปรงฟันได้แต่ว่าขยับไม่ได้ 100% เหมือนเรา พอขยับได้ ช่วงคอขึ้นไปเนี่ยใช้การได้ปกติ ช่วงใบหน้าช่วง ศีรษะเนี่ยรู้สึก เป็นตั้งแต่อายุ20กว่า20ต้นๆนะ เรียกว่าชีวิตกำลังจะไปได้ดีปรากฏว่าต้องเป็นอย่างนั้น ทุกข์มากเลยท่านบอกว่าต้องนอนติดเตียงเนี่ย แล้วไม่ใช่จะทุกข์แค่เฉพาะตัวท่านเองครอบครัวท่านพ่อแม่เนี่ย พ่อแม่ต้องมาดูแลท่านนะ คิดไปนู่นไปนี่คิดไปมีแต่ความทุกข์นอนมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลา พ่อแม่จะลำบากไหมเราจะอยู่ยังไงต่อไปพ่อแม่ก็แก่แล้วอะไรท่านว่าไป ทุกข์มาก ทุกข์อยู่แล้วแหละนะลองคิดดูถ้าเป็นเราก็ทุกข์แล้วกันนอนติดเตียง ขยับไม่ได้ ทั้งเรื่องกินเรื่องถ่ายกินเองก็ไม่ได้ ตอนแรกตอนป่วยแรกๆกินเองไม่ได้แล้วมัน พอช่วงลำตัวไม่รู้สึกตัวเนี่ยการขับถ่ายมันก็ ไม่รู้ ว่าปวดฉี่ปวด หนักปวดเบานะ ถ่ายเองก็ต้องมีคนคอย มาเก็บ อุจจาระปัสสาวะอะไรต่างๆดูแล้วมัน ทุกข์ไปหมด แต่ข้อดีอย่างหนึ่งมันมี พ่อท่านเนี่ยเป็นคนชอบธรรมะ ชอบฟังธรรมะชอบไปหาพระต่างๆเห็นว่าลูกมีความทุกข์ก็เอา เทปธรรมะซีดีธรรมะมาเปิดให้ฟังเอาหนังสือธรรมะมาให้อ่าน ท่านบอกว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยสนใจเรื่องธรรมะเลย จนพ่อเอาหนังสือมาให้อ่านธรรมะดับความทุกข์ได้ท่านบอกว่าอ่านจน ทุกครูบาอาจารย์นะ ใช้เวลาในการอ่านหนังสือมากเลยท่านบอกว่าเวลาอ่านเนี่ยมันก็รู้สึกว่าไอ้ความทุกข์มันคลายลงไป คำสอนของพระพุทธเจ้าบางทีมันก็ชโลมใจให้ ทุกข์มันหายไปบ้าง แต่ท่านก็ บอกว่ามันก็ได้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง เวลาอ่านหนังสือมันก็ดีแต่เวลาไม่ได้อ่านหนังสือความทุกข์มันก็กลับมาอีก ท่านบอกว่ามันต้องลงมือปฏิบัติครูบาอาจารย์บอกว่า ต้องมีปริยัติและปฏิบัติต้องปฏิบัติธรรม ถ้าอยากให้ความทุกข์ที่มันกำลังเกิดขึ้นเต็มที่เนี่ย มันหายไปต้องลงมือปฏิบัติ อยากให้ความทุกข์หายมากท่านบอกว่า ทุกข์อยู่15 ปี15 ปี นอนอยู่อย่างนั้น นอนทุกข์อยู่อย่างนั้น พอคิดว่าเริ่มปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านก็ หาครูบาอาจารย์ ก็ไม่รู้จะหาใคร มีช่องทางในหนังสือก็บอกว่า หลวงพ่อคำเขียน หลวงพ่อคำเขียนวัดป่าสุขโตเนี่ย สามารถติดต่อได้ เขียนจดหมายได้ ท่านจะเขียนตอบมาแนะนำการปฏิบัติให้ท่านก็ลองเขียนไป หาหลวงพ่อคำเขียน หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทียน หลวงพ่อเทียนที่สายปฏิบัติ รู้สึกตัวเคลื่อนไหวสติ ใช้วิธีการยกมือขึ้นพลิกมือ ก็เรียกว่าเป็นสายปฏิบัติสายใหญ่สายหนึ่งเหมือนกัน หลวงพ่อคำเขียนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเทียน หลวงพ่อคำเขียนเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลเราอาจจะเคยได้ฟังธรรมะของท่านหลวงพ่อไพศาลเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคำเขียน ตอนหลัง หลวงพ่อไพศาลวิสาโลก็เป็น เจ้าวาดวัดป่าสุขโตแทนหลวงพ่อคำเขียนเนี่ย อาจารย์ไปมาหลายรอบแล้ววัดป่าสุขโตเนี่ยนะ เขียนด้วยความยากลำบากของท่านนะมือไม่ค่อยมีแรงเขียนจนเสร็จ เขียนไปขอคำแนะนำการปฏิบัติของคนพิการขยับตัวได้น้อยมาก ท่านบอกว่าเขียนไปก็ไม่ได้หวังว่าจะ ตอบมาไม่หวังว่าหลวงพ่อท่านจะตอบมาหรอก ปรากฏว่า10 วันผ่านไปเนี่ยหลวงพ่อเขียนจดหมายตอบ แนะนำวิธีการปฏิบัติแบบเคลื่อนไหวสำหรับคนพิการ แล้วคนพิการอย่างท่านขยับตัวได้น้อยมาก แต่ว่าฝึกการปฏิบัติแบบเคลื่อนไหว มีสติขยับกาย วิธีการปฏิบัติแบบเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็คือสติปัฏฐาน4ฐานกาย ดูที่กายเราเนี่ยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปมีความรู้ตัวสติขึ้นมา พร้อมกับดูความคิดซึ่งเป็นฐานจิต แต่ว่าเด่นที่ฐานกาย ดูกายเป็นหลัก เมื่อไหร่ที่มันคิดก็รู้ เด่นที่ฐานกายฐานรองคือฐานจิตแต่ถ้าเป็นสายหลวงปู่ดูเนี่ยเด่นที่ฐานจิตฐานกายเป็นฐานรอง ท่านบอกว่าทำ แรกๆก็คือพลิกมือเอา มือเราขยับได้บ้างก็พลิกไปพลิกมาให้จิตมันอยู่กับมืออย่างนี้ บางทีก็ ลืมตาหลับตาขยับ กระดิกหูยักคิ้วอะไรนะ อ้าปากขยับปากหาวิธีขยับร่างกายให้มันมีสติอยู่กับกายนี่ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือท่าน ไม่ต้องทำอะไรมากขึ้นนอนเขาปฏิบัติได้ต่อเนื่องท่านบอกว่า1 เดือนเห็นผลเลย ความทุกข์ มันเกิดจากความคิดปรุงแต่งท่านบอก กายก็ส่วนกาย กายก็ส่วนกายท่านบอกท่านทิ้งกายได้ ตอนที่ ท่านเห็นตรงนี้ท่านบอกว่าท่านลาออกจากความพิการ ร่างกายพิการแต่ไม่ใช่เราพิการ ใจไม่เคยพิการ เพราะว่าเห็นกายมันแยกออกไป ตอนนี้เราทุกคนยังเห็นว่ากายกับใจเป็นสิ่งเดียวกันถ้าทำสติปัฏฐานสี่ฐานกายมากๆเข้าต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเห็นอย่างท่าน ท่านก็ทำต่อเนื่องมาตลอดจนนะ เหมือนกับว่าท่านก็บรรลุธรรมระดับหนึ่งแหละระดับไหนไม่รู้ ด้วยร่างกายที่ขยับไม่ได้ของท่านเนี่ย จนตอนหลังท่านก็ได้มีคนรู้จัก บรรยายธรรมทางวิทยุบ้างอะไรเนี่ยนะ เราไปหาดูได้นะ อาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม เรียกว่าเป็นวิปัสสนาจารย์ท่านหนึ่งก็ได้มีชื่อเสียงเหมือนกัน เนี่ยท่านอาศัยความทุกข์นอนกระดิกไม่ได้แต่ว่าปฏิบัติธรรมจน เข้าสู่ระดับสูงได้เนี่ย ให้เรามีกำลังใจว่าเรายังดีอยู่แต่เราทำอะไรไร้สาระหรือเปล่านะ เอาทุกข์ให้เป็นโอกาส ปีใหม่มีความสุขกันมากเนี่ยมันบางครั้งไม่เกิดประโยชน์อะไร เอาธรรมะเป็นของฝากสำหรับปีใหม่ก็แล้วกัน อันนี้เล่าคร่าวๆก่อน ให้พอรู้จักท่านนะแต่ว่ารายละเอียดของการปฏิบัติเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาขยายอีกทีวันหลัง ให้พอเขาให้พอรู้ สำหรับคนที่อยากปฏิบัติอยากทำ ถ้าสนใจจริงก็ฟังได้ใน YouTube มีเยอะเลย อาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม ฝากไว้เท่านี้